แต่งหน้าไป Wonder Fruit Wonder Fruit มันคือ reason ที่ทำให้เราแต่งตัวเป็นอะไรก็ได้
ถูกเนี่ยแหละ
ที่ผัวไม่ว่า
ถูกต้อง
Márcio B.
Ei, moço, qual é o seu nome?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวงาน
สวัสดีค่ะ
Wonder
Wonder Fruit
นี่คนละอัน
เราเป็นแฝดคนละฝาวันนี้
ถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวมาแต่งหน้ามาหมอยพูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานนะจ๊ะ
ปกติจูนเที่ยวงาน festival อะไรอย่างงี้บ้างปะ
แต่ก่อนอะเที่ยว แต่เที่ยวเป็นแบบ อี ดี เอ็ม เพราะว่าเพื่อนอะไม่มีสายแบบ Wonder Fruit เลย แต่ใจจุน
Wonder Fruit คือเทคโน
ใช่คือใจจุนคือจุนชอบแบบเทคโนมากกว่าเออ
เป็น feel ฝรั่ง
เออเป็น feel ฝรั่งคือชอบแบบนั้น
Wonderfruit มันจะเป็น feel แบบ festival เหมือนต่างประเทศเลยอะทุกคน มันมีหลาย ๆ stage แล้วก็ส่วนใหญ่เพลงก็จะเป็นจริง ๆ มีทุกแนวเลยอะเออ
ทุกแนวลูกทุ่งก็ยังมีนี่หมอไอ้ได้แบบเซิงๆนะเห็นเขาบอก
มีมีลูกทุ่ง มีหมอลำ
เอ
มันคือเป็น
อ
music festival ที่รวมแบบ รวมไว้จริง
รวมทุกแขนง
ๆอะรวมทุกแขนงของเพลง
เธอเครื่องสำอางพี่แคทคือเยอะมาก
เยอะเหมือนแบบ เอ้ย รับงานแต่งหน้าหรือเปล่า
เหมือนยิ่งกว่าช่างแต่งหน้าแล้วคือครึ่งห้องนอนคือเครื่องสำอางฉันอยากจะให้ทุกคนดูมาก
จริง ตอนนี้ต้องย้ายคอนโดและเปลี่ยนพื้นที่
เหมือนคนที่ใช้สอย
คลังแสงฝอมาก
อุ้ยดูดิหน้าดูมิติเลยอ่ะ
ได้ความสเกล
อันนี้ซื้อที่ไหนนะ พาไปซื้อหน่อยดิ
อันไหนอะชาลอตเหรอของชาลอตใช่
shading อ่ะอ๋อชาลอตอ๋อโอเค
Wonderfruit จูนจะแต่งประมาณไหน
โทนของจูนอ่ะไม่ไม่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง glitter เบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแปะเพชร <laughs> ก็เลยใส่ก็เลยแบบไอ้นี่
ต้องแปะจริง ตาเราก็จะแต่งปกติ เพราะสุดท้ายเราจะแปะเพชรนะ
ปกติ ใช่ พี่แคทเริ่มแต่งหน้าแบบเป็น แบบคิดว่าแต่งหน้าแบบเป็นเลยแบบช่วงสายฝออะไรเนี่ย ประมาณกี่ปีแล้ว
รู้ไหมว่าจริง ๆ สิ่งที่ทำให้แบบ มาแต่งหน้าจริงจังอ่ะ คือละครเวที เพราะว่าละครเวทีต้องแต่งหน้าแน่นนิเทศมอเกษตรอ่ะ มันจะเป็นแบบ เรียนทุกอย่างหมดเลย ให้เราเป็นทุกอย่างอ่ะเธอมันเหมือนเป็ดอ่ะ
เหมือนรวมสาขาอย่างเงี้ยเหรอ
รวมเออ มันจะไม่มีแยกเป็นว่า อันนี้เรียนวารสาร อันนี้เรียนวิทยุโทรทัศน์
อ้าวอ๋อไม่มีแยก
ไม่มีแยก ฉันได้เรียนหมดทุกอย่างเลยแก
อ๋อเหรอ
แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้ตรัสรู้ว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะ ก็คือเงิน งงปะ
<laughs> งงเราเรา
ง่ายปะง่ายปะไม่คือตอนนั้นนะมันจะมีวิชาโทด้วยเว้ยวิชาโทเรียน
ไม่เข้าใจ อ่าอ่าเรียนอะไร บัญชีเหรอ
ไม่เรียนอ่า marketing เออ
marketing ว่าอะไร
ฉันก็ไปเรียนกับพวกเด็กแบบ business
อืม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 
เออ คณะคณะอะไรวะ คณะบริหารคณะบริหาร
ธุรกิจไงเออบริหาร
ก็เลยมาจับ merge marketing กับกับนิเทศ ก็เลยไปจบที่ เอ อี
ปังมาก
เออ ก็คือ เอ อี ก็ตอนนั้นอยากเป็น เอ อี Event เพราะว่าฉันก็ชอบแบบชอบไปงาน
งานอีเวนต์
ชอบไปเจอคนชอบไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
เออ ก็อยากเป็น เอ อี Event ก็เลยไปฝึกงานที่แกรมมี่
อุ้ยปังมาก
ไปฝึกงานที่แกรมมี่อยู่หกเดือน มันจะมีช่วง gap หนึ่งอะที่แบบ มันมันให้พักหกเดือนอะเธอที่แบบให้หยุดเรียนอะ
หกเดือนนี่ฝึกนานนะของจูนฝึกที่ไอเก้าห้าห้า
นาน
Virgin Hit
เอาเวอร์จินคือที่ไหนวะ
พอจูนเรียนวิทยุโทรทัศน์ช่องสาม
อ๋อ ช่องสามก็พระรามสี่ตรงนี้เองดิ
ใช่
สิ่งนี้เขาเรียกว่าการ baking คือมันจะทำให้แบบการแต่งหน้าเราเนี่ย มันช่วย sculpt ทำให้หน้าเราอะดูมีมิติมากขึ้น วันนี้จะใช้เป็นแป้งเจ้านาง แป้งเจ้านางนี่ bake สวยมากเธอดู
จริงเหรอ
ใช่
โอเค
เราจะ bake ไว้ประมาณสักสิบสิบห้านาทีหลังแต่งหน้าเราก็จะค่อยเอาออก เราจะ bake ตรงข้างจมูกตรงนี้ ใช่ จุดที่สว่างมันก็จะพุ่งพุ่งออกมาข้างหน้า
จุดที่ตกกระทบใช่ไหม
จุดที่เราอยากให้มันเป็น sculpt ก็จะเป็นเนี่ย contour
อืม โอเคนี่ค่ะ อื
อืม <laughs> ใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้ว
ม ใกล้ละ ตอน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะถึงงานประมาณสี่โมงเย็นแล้วก็ไป register ใดๆไปถ่ายคอนเทนต์แล้วพาทุกคนดูในงานนะจ๊ะ
ไปโยะกันค่ะ
ทาปากนะจ๊ะ Rare Beauty ขอบปากพี่แคทสอนมา
น้องตูนทาปากแล้ว
นี่ พี่แคท สอนมาให้ทาขอบปากมันจะดูฝ่อขึ้น
มันจะทำให้ปากเธอดูโตขึ้นใหญ่ขึ้น
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอถ่ายรูปสวยขึ้นเยอะมาก
ใช่ ขอบปากคือ เอ็มมัส
คือทุกคนไปติดตาม TikTok พี่แคทนะใครที่แบบเป็นสายฝอแล้วอยากแต่งหน้าแบบจึ้งๆอ่ะเขามีตั้งแต่ฝอตัวลูกเริ่มต้นยันฝอตัวมารดา
มีหมดแต่งหน้าแต่งไปงานแต่งแต่งใส่ฝอคัดคลีสแบบนี้
มีสอนหมด เออ แต่งไปกินข้าวกับผัวอุ้ยแต่งไปกินข้าวกับแฟนเก่าก็มีค่ะปังมากฉันดูนะ
มีค่ะ
รถ
คลิปนั้นหกล้านวิวนะ
ปังมากเห็นแล้วเนี่ยเออพอขอบปากมันก็จะแน่นขึ้นนะลิปสติกนะคะอันนี้หลายคนถามเยอะมากว่าเวลาใช้ลิปของอะไรถามจนถามตลอดนี่คือ Tom Ford นะ
ตัวนี้สวยมากจูนทาสวยมาก
ใช้ไปแบบหลายหลอดมากแล้วอะ หลายแท่ง เนี่ยเดี๋ยวนะ
เรียกลิปสติกเป็นหลอด
หลอดไปหลอด
ปากเบี้ยวปะวะ
ปากเบี้ยว นี่ ดูดิ จึงเวอร์
ก็เสร็จทุกอย่างแล้ว แล้วเราจะมาปัด baking ให้ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนี่ปัดอย่างนี้จูนเอาแปรงของพี่พี่ปามาปัดเลย ปัดไปด้วยกันเนี่ย
โอเค
ปัดตามนี้ ปัดตามเจ๊ ปัดตามเนี่ย ตามรอย เนี่ย ปัดให้มันเป็นอย่างเงี้ย อย่าปัด เออ เออ
เออหน้าเป็นในนี่เลย
ปัดอย่างนี้เออ
เฉด
ปัดตามรอยเก่านะ เจ้านางค่ะ อันนี้เท่านั้น
เออจริงหน้ามันดูไอ้นี่เลยอ่ะ
ใส่ฟอร์ไหมเป็นไง
พี่แต่งหน้าสวยมากอ่ะ
จะแต่งหน้าให้เธอแบบเป็นลุคใส่ฟอเลยอะใส่ฟอแบบอย่างฉันอะ
อยากลองเกิดเชื่อป่ะเกิดมายังไม่เคยเลยอยากลองเดี๋ยวต้องมีวันไหนขอสักวันนะเอาแบบนี้
เอย ให้เป็น drag queen ได้ เอาแบบฉันเลย
เอาแบบพี่แคทเลยอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นไงเพราะว่าไม่เคยแต่งแบบฝอจัดๆเลยอะลองให้พี่แคทมาแต่ง
พี่จัดให้ค่ะ
ไทยทำดีทำ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเลิศ โอ้ยพี่แขสวยอะ เราสวยเราเหมือนคาเดเชียนปะ
โหนม นม
นมนมทะลัก
อ๋อ อ๋อ
คาเดเชียนเวอร์บ้านหนีค่ะ
Come on, so crazy right now.
เราเป็นบ้านคาเดเชียนนะคะ
Wonderful wonderful wonderful
โอ้โห จึ้งเล
จึงเลย
ย จึ้งเลยแก โอ้ยความฝันอะมันไม่เคยแต่งติดอย่างเงี้ย
ติดอย่างเงี้ยไปเหอะจะได้ลอกได้เลย
คือแบบชอบอะไรแบบนี้แต่คือไม่มีเพื่อนแต่ง
นี่ของแคท
แล้วพอได้มีเพื่อนแต่งแล้วอะนะ
สวย
ดีใจอ่ะดูดิแก
นี่ของแคท
ปังมาก ตรงกลางนะ เออ นั่นแหละ ใช่ โอ้สนุกจัง
อ๋อ
โอ้ สวยมาก sis นี่ชุดฉันค่ะนี่เช่ามาชุดเวียดนามเวียดใจ
อ่ะเปิดตัวชุด
เปิดตัวชุดค่ะนี่
เก็บนมก่อนเดี๋ยว
เปิดตัวชุดนะคะ ตอนแรกใส่สร้อยด้วยไม่ต้องละเพราะมีนี่แหละ
ฉันว่าฉันควรใส่ถุงมือ
อู้ เป็นใส่มันจะได้เยอะๆ
เอาถุงมือ
แฝดคนละฝานะคะ นี่ เจเหรอต้องถ่ายท่านี้
ถุงมือ
อู้ชุดชั้นสาวหวานไม่ค่อยได้แต่งก็เลยอยากใส่ชุดนี้มันดูรุ่งริ่งรุ่งริ่ง
ไม่งั้นก็จะไม่มีโอกาสได้แต่งเพราะว่าเราเราไม่ได้แต่งอะไรอย่างนี้เลย
ไม่มีโอกาสได้แต่ง ใช่ชอบ
Wonderful มันคือ reason ที่ทำให้เราแต่งตัวเป็นอะไรกันได้
ถูกเนี่ยแหละ
ที่ผัวไม่ว่า
ถูกต้อง
ไปเจอกันที่ Wonderful นะคะ ว้า
ฮัลโหล ถึงแล้วค่ะ sis
อุ้ยแสงสวยมาก
เดี๋ยวเราไป register ก่อนนะคะ
วัน ยู แอลเอ
คนเยอะมากแกขนาดแค่ห้าโมงนะเนี่ย
จริง
เพราะเป็นวันนี้วันเสาร์ด้วย My first time here.
First time Wonderful first time
ไปค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ คนแต่งตัว ปังมาก แต่ละคนคือเปรี้ยวสุด แก อู้ ฟูดโคตรสวยเลยดูดิ
เออดี
นี่นะคะ ตอนนี้เรามา register แล้ว ได้ wristband เรียบร้อยค่ะ Let's go เดี๋ยวกำลังจะ entrance เข้าไปนะคะ sis คนเยอะมากเลยตอนแรกคิดว่าคนน้อย คนเยอะแก ดูดิ คนเยอะมากช่ำไปค่ะ ต่อคิว นี่อยู่นี้เราจะได้ถ่ายรูปไง นี่ถึงในงานแล้วนะทุกคนเข้ามาแล้ว ใหญ่มากแก ฉันเหนื่อย
แล้วฝุ่นก็เยอะมาก
เออ ข้อเสียคือฝุ่นเยอะแล้วไกลจ้ะ อ่อม
อ่อม
ไม่อ่อมหรอกต้องเมาก่อน
เมาแล้วจะไม่อ่อมนะคะ
เมาแล้วจะไม่อ่อมนะคะเราขออนุญาตไป บูธทำงานก่อนนะคะ
Quickly โยกเยก back, forward, back, forward, back, forward.
เออ ได้ฟุตสด
โอ้ยเมา
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เมาควัน
เจ๊แคทกับจูน living <laughs> Cat June is leaving the chat.
In Modify in the Wonder
<laughs> We go wild for a while, right? Woo! You better watch out.
เดี๋ยว ไปส่ง ไป
Whenever what cry,
คริสต์มาสมาแล้วคริสต์มาสมา
whenever time I
แล้วจ้า
you why Santa Claus is coming to town.
คริสต์มาสมาแล้ว
Ooh, day two.
เดชิว
อะไรนะคะแคทลินยพัฒน์
นี่
พี่แคทลินพพัฒน์ค่ะ
ฝากติดตามนิ้งด้วยนะคะ
ฝากติดตามนิ้งชเนียแมคคอรี่ด้วยนะคะปีหน้าจะมี
นิ้งน่ารักไหมคะ สวยมาก แตะมองตาลงโต แตะมองมาตาลง
ได้กับเวที สองหน่อยสองสอง สารวันเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง ย่อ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  เจอพระเจ้า เจอพระเจ้าที่เวทีหมอลำ
คลีนนะคะ หิวแต่ก็ต้องกินคลีน ปังปัง
ไซส์ใหญ่นะคะ
ข้าวห้าร้อย
แล้วของในนี้มันแพง
ค่าที่เขาแพงอ่ะแต่อร่อย
ห้าร้อย
เกี๊ยวปลาสองร้อยค่ะ